เจ้าเอาเที่ยมีคนเบิ่งเอา ฝากว่าจะมีคนเบิ่งเอา
เอาว่างไว้เถอะล่ะ
มาถือของฉันละ
สวัสดีค่ะ
มีคนเบิ่งเอาเออว่าได้ไล่โดนนะเนี่ย
อันนี้โทรศัพท์เพื่อนหมู่มาดามเจนเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสิเข้าไปเบิ่งในช่องน่ะก็ให้พิมพ์ว่ามาดามแล้วก็ขีดกลางแล้วก็ JEN น่ะมาดามเจนน่ะ มีหลายคลิปอยู่ได้เอาตั้งไว้นี่ล่ะ
<laughs>
เนี่ยพวก
นั่นสิ
แฟนเก่า
เออ
เนี่ยแฟนเก่า
มีคนเบิ่งวะ
โอ้ยเขาก็บ่ทันน่ะ
โอ้โห
เขาก็บ่แม่นว่าสินั่งกดตอนนี้
เขาไม่ได้ไล่มันเป็น 2 ปีแล้ววะดี สามคน
สวัสดี สวัสดีค่ะ
อืมตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ชลบุรี
อยู่ในป่ามีแต่ป่า
ป่าอ้อยป่ามัน อันนี้น้องช่องของน้องแฮมเด้อขี่ม้าก็สิย่างนำมาเหยียบเฮ็ดอิหยังน่ะ
โอ้ยขี่ม้า
พอดีมานั่งไลฟ์ <laughs> มานั่งไลฟ์สดค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิธีการไลฟ์สด วิธี <laughs>
คนเบิ่งได้หลายคนเบิ่งได้หลายให้เขาเจ้าเบิ่งนั่นแหละว่าไรจังไง
การไลฟ์สดแล้วก็สะสมเวลานะคะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อเขาเฮ็ดจั่งใด <laughs> เนี่ย ทุกเครื่องเอาเข้าเบิดค่ะ พู้น เต็มอยู่ นี่คือการไลฟ์สดเพื่อสิสะสมเก็บเวลาค่ะ เขาเฮ็ดจั่งซี้แหละ โอ๊ย หมด พิมพ์มาคุยได้นะคะ อันนี้โทรศัพท์น้องแฮม น้องแฮมบอกว่าเจ๊ไลฟ์สดให้หน่อยว่าซั้นก็เลยได้ไลฟ์สดให้เขา อันเสาตั้งกล้องน่าสิมีอีกอันหนึ่งเนาะ ไลฟ์สดสองอัน สวัสดีค่ะ ก็เลยยังบ่รู้ว่า สิเฮ็ดจั่งใดต่อ มีผู้ใดน้อกดไลก์ให้แหน่น่ะ <coughs> น้องแฮมบ่ได้ไลฟ์เดะหนูเป็นคนไลฟ์น้องแฮมไปเฮ็ดแนวกินไปเฮ็ดเหงื่ออยู่ <coughs>
คนเบิ่งว่าหาคนอยู่บ่
หก
โห ต้องแรงๆหน่อย ขอไปเลยดูไม่ลงคลิปหล่นเนาะ ช่วงแรงๆ เป็นใจเลย
อันเวลา
ไม่เอา
เวลาเราไลฟ์สดอันในนี่น่ะ ของอัน YouTube มันนับเวลาไลฟ์สดให้บ่
ของข่อยมันผ่านไปแล้ว ผู้ใดบ่มีคนคอมเมนต์บ่
บ่น่ะมี
อืม
มันนับเวลาไลฟ์สดหมายถึงว่าเวลาจำนวนชั่วโมงการรับชมให้บ่
ข่อยผ่านไปแล้ว
รู้แล้วแต่ว่าถามว่ามันนับให้บ่
นับให้แต่ว่า จั่งใดก็บ่รู้คือกันต้องเข้าไปเบิ่งอันอยู่ในอันนี้ อะไร
หรือว่ามันนับเฉพาะเวลาของวิดีโอ
นับเบิดเรื่องนั้นเบิด
ไลฟ์สดมันก็นับ
นับแนว มาเอาครับ ฝากแล้วบ่ฝากช่องแล้วบ่เนี่ย
อัน ฝากช่อง
ผู้ใดเนาะผู้ใดเบิ่งเนาะคือบ่คอมเมนต์แหน่เนาะบ่แม่นพ่อกับแม่ข่อยสองสามคนนี่บัดนี้
เออ
ใครของเจ้าอยู่ของเจ้าสองคน
มันไปฮอดไสแล้วเนาะบ่ของพี่มันต้องมาสไลด์เบิ่งข้างล่างข้างเทิงมันบ่ขึ้นมันสิ
บ่ ครับผม
ข้างล่าง
ไปแล้วก็มีคนคอมเมนต์
ไปหาเฮ็ดแนว
นะครับครีเอเตอร์ เจ๊เจนเบาๆ ช่อง YouTube
มาดามเจนเด้อแอดมาดามเจน เอาให้เปลี่ยนให้เด้อ
แล้วก็เฟซบุ๊กมึงครับเฟซบุ๊กนี่คนกำลังเบิ่งเต็มเลย
<laughs>
<laughs> คนกำลังเบิ่งเต็มเลยตอนนี้ ไปแล้ว
ผู้ใดคลิป